สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามีกระเจี๊ยบกินทุกวันเลยนะคะ เนี่ย อันล่างนี่เก็บกินได้แล้ว ก็มีต่อๆกันขึ้นมานี่เนาะ นี่ อันนี้ก็กินได้แล้ว นี่ นี่กำลังบานเลย ดกมากๆเลยดู มีกินได้ทุกวันเนาะ ถ้าเกิดใครปลูกเขาก็จะรู้ว่าเขามีกินทุกวัน เราก็เก็บกินไปทุกวันนี่ ดู จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ดอกนี้บานไปเมื่อวาน วันนี้ไม่บาน บานไม่ทันไหม <laughs> นั่นนั่นนั่น อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะ แต่ก็ยังบาน เนี่ย โอเคเลย ต้นไม่สูงนะคะ สงสัยติดแรงดี ต้นเตี้ย นี่ตอนนี้ยังแค่ไม่ถึงอกนะคะเพื่อนๆ ยังไม่ ไม่ถึงอกทุกต้นเลยนะคะเนี่ย มีลูกเป็นแถวเลยดู กรอบค่ะเพื่อนๆ เอาไม่ลวกนะคะ เราจะกินดิบๆอะ โอ้ กรอบมากเลย กรอบๆหวานๆ จิ้มน้ำพริกค่ะ อร่อย นี่ กินได้ทุกวันเลยดู ปลูกในล้อยางค่ะเพื่อนๆนี่ ต้นไม่ใหญ่ไม่โตแต่ก็มีลูกให้กินเนาะ มีลูกให้กินเป็นแถวนี่แหละ นี่เราก็เก็บกินไปข้างล่าง มีต้นนี้สูง ต้นนี้สูงสุด แค่คอค่ะเพื่อนๆออกทุกวันแต่เราก็ต้องปลูกหลายๆต้นเนาะ ถ้าปลูกน้อยๆต้นแล้วก็จะไม่พอกิน เพราะเขากินได้วันละ <laughs> วันละลูกเนาะ มีคนมาเก็บกระเจี๊ยบแล้วเอาไปจิ้มน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ เก็บได้แค่ต้นละลูกแค่นี้ เรา เราก็ต้องเลยต้องปลูกเยอะๆ อันนี้ก็ดอกกระบานใหม่เพิ่มนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องปลูกเยอะๆ เพราะว่ามันเก็บได้แค่ต้นละลูกเนาะ เอาไปจิ้มน้ำพริกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ส่วนที่เหลือนี่ก็พรุ่งนี้ก็กินได้อีกแล้วนะคะนี่ เราจะไม่ปล่อยเขาแก่เนาะ ไม่อร่อย กินแบบอ่อนๆ อร่อย กรอบหวาน เก็บกินได้ทุกวัน อันนี้ก็พามา อัปเดตกระเจี๊ยบในล้อยางค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ